อร่อยเลิศ อร่อยเลิศกับคุณหรีดวันนี้อยากชวนมาร้านอาหารชื่อร้านตะลิงปลิงมีสามสาขาค่ะต้องบอกเลยว่าทุกคนยอมรับในรสชาติของเขาเขาอยู่มาแล้วสามสิบกว่าปีนะคะมาคุยกับเจ้าของร้านคุณแพรทิพย์จันยาวงศ์รัตกุลคุณเค้กสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
ตะลิงปลิงอยู่กับเรามาสามสิบปีจุดเด่นของตะลิงปลิงของเราเป็นยังไงจ้าเค้กจ๋า
ค่ะตะลิงปลิงมาจากชื่อผลไม้รสเปรี้ยวที่มีวิตามินซีสูง อาหารเราจะปรุงแบบดั้งเดิมตามภูมิปัญญาและวิถีวัฒนธรรมแบบไทยนะคะแล้วเราจะเน้นเครื่องปรุงที่สดใหม่ตามฤดูกาลใช้ผักพื้นบ้านวัตถุดิบเกษตรอินทรีย์วันนี้นะคะเรามีเมนูตำส้มโอกุ้งเสียบส้มโอเราจะคัดสรรเป็นอย่างดีให้ได้ส้มโอที่ชุ่มฉ่ำเพิ่มรสชาติความหอมด้วยมะพร้าวแผ่นคั่วใหม่
ค่ะ
ใบมะกรูดซอยและกุ้งเสียบกรุบกรอบรสชาติจะกลมกล่อมอมเปรี้ยวอมหวาน
ไปเมนูที่สองจ้ะ
ดอกขจรหรือดอกสลิดเป็นของในฤดูกาลนี้นะคะแล้วเรานำมาผัดกับไข่กับกุ้งและวุ้นเส้นเราได้กระทะวอกเราผัดให้กลิ่นหอมจากกระทะเหล็กที่ใช้เลยค่ะ
วุ้นเส้น ค่ะ เห็นดอกขจรง่ายๆแบบนี้ อร่อยไม่ง่ายจ้ะเมนูที่สาม
ค่ะต้มส้มปลากระพงเนี่ยเราใช้เนื้อปลากระพงที่มีโปรตีนสูงใช้พริกไทยแล้วก็มีขิงทำให้กลิ่นหอมปรุงด้วยกะปิมะขามเปียกให้รสเปรี้ยวอมหวาน
ค่ะ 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 ไปต่อค่ะ
หมูเปี๊ยะคั่วดอกเกลือเลือกใช้หมูเกษตรอินทรีย์หั่นเป็นเต๋าพอดีคำหมักกับดอกเกลือทอดให้ข้างนอกกรอบด้านในนุ่มทานคู่กับน้ำพริกตาแดงที่เป็นสูตรของทางร้านพร้อมข้าวเหนียวสองสีซึ่งเราใช้ข้าวเหนียวกล้องและข้าวเหนียวดำลืมผัว
ยังไม่จบแค่นั้นค่ะ
มัสมั่นหมูส้มซ่าโรตีค่ะใช้พริกแกงมัสมั่นสูตรพิเศษใช้ทั้งเครื่องเทศคั่วและเครื่องเทศสดหลายชนิดใช้กะทิสดเคี่ยวกับหมูจนนุ่มและน้ำข้นพอดีใส่ส้มซ่าเพื่อเพิ่มความหอมรสชาติอมเปรี้ยวอมหวานทานกับแป้งโรตี
เครื่องดื่มเป็นไงจ๊ะ
น้ำตะลิงปลิงนี่ที่ปลูกเองในสวนของที่บ้านพอมาปรุงให้กลมกล่อมกับน้ำผึ้งชาไทยของเราจะเบลนด์พิเศษจากหลายแหล่งมาผสมกันเพื่อให้ชาเขาเข้มลอดช่องจะเป็นลอดช่องที่ทำเองน้ำกะทิเนี่ยจะใส่น้ำทั้งน้ำตาลโตนดและน้ำตาลมะพร้าวตะลิงปลิงตอนนี้มีสามสาขานะคะสาขาสุขุมวิทสามสิบสี่สาขาสีลมซอยสิบเก้าและสาขาสยามพารากอนค่ะ
อืม อืม ค่ะ ค่ะ วันนี้หรีดต้องขอการันตีให้ตะลิงปลิงเป็นอร่อยเลิศ
เชิญมาได้ที่ร้านตะลิงปลิง ตั้งอยู่ที่ถนนสุขุมวิทเข้าซอยสุขุมวิท สามสิบสี่ มา สี่ร้อย เมตร ร้านอยู่ซ้ายมือ โปรแรงอร่อยเลิศกับ เอ ไอ เอส
อร่อยเลิศกับคุณหรีดและ เอ เอส ยินดีเป็นที่สุดจะมอบสิทธิพิเศษให้กับคุณลูกค้าตะลิงปลิงทั้งสามสาขาเพียงคุณก็ใช้ เอ เอส Point หนึ่งคะแนนจะรับสิทธินั้นได้เลยค่ะ
ลูกค้าแลกรับสิทธิ์ส่วนลดค่าอาหาร สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกสาขาไม่รวมโปรโมชั่นของทางร้าน เมื่อรับประทานที่ร้านตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สิบห้า มิถุนายน สองห้าหกเก้า ตะลิงปลิงขอขอบคุณ เอ เอส ที่มาช่วยแนะนำร้าน และอย่าลืมมาใช้สิทธิ์กันที่ร้านของเราด้วยนะคะ
แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา แปดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีขอขอบคุณแฟนๆรายการที่รับชมลาไปก่อนและสวัสดีนะคะ อยากชวนติดตามข้อมูลดีๆโปรโมชั่นเลิศๆผ่านช่องทางที่หรีดขึ้นให้ไว้นี้นะคะอร่อยเลิศกับผลิตลี่เมจืออีติ้งเย่าผิงฉังต้องกินค่ะ